สวัสดีครับ ผมช่างต่ายนะครับจาก Smile IT Service ครับ ก็อันนี้เป็น MacBook นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก ครับ มาในอาการจอลายนะครับ หน้าจอสั่น แล้วก็มีเป็นภาพลายๆนะครับ ก็นำเครื่องมาซ่อมกับทางร้านนะครับ ก็ตัวนี้ผมทำการเปลี่ยนจอใหม่นะครับผมเป็นการเปลี่ยนแบบจอในนะครับ ก็จะมาสรุปกันให้ดูครับผมหลังเปลี่ยนเป็นไงบ้าง ก็อันนี้ เป็นภาพนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแล้ว สีสันก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ฟังก์ชันอย่างเช่นปรับแสงลดแสงนะครับ ก็ยังทำงานได้เป็นปกติ รวมถึงตัวกล้องด้วยนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก ครับ ก็เดี๋ยวจะส่งงานให้กับทางลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีปัญหาจอแตกจอลายแบบนี้นะครับ macbook นะครับ สามารถส่งเครื่องนะครับ เข้ามาซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service ได้ทุกสาขาเลยครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ